สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกับโภชนาการออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงผลิตภัณฑ์ที่มีการอ้างสรรพคุณต่างๆนะคะ เพราะว่าจะเห็นเลยว่ามี เยอะแยะเลยนะคะ บางอย่างก็บอกว่าไขมันต่ำ โซเดียมต่ำ อะไรเหล่านี้ค่ะ ก็อันนี้ค่ะ เราในฐานะผู้บริโภคนะคะ ก็ควรที่จะ รู้อย่างถ่องแท้ก่อนว่าการที่เราจะจ่ายเงินซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้ คุ้มค่าไหมนะคะ ก็ต้องมาเรียนถามรองศาสตราจารย์ดร.วิสิฐ จะวสิตผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ มากมายเลย ทั้งในรูปต่างๆนะคะ ก็ โฆษณาชวนเชื่อ หรือว่ากล่าวอ้างนะคะ หลายอย่าง บางอย่างบอกว่า อันนี้จะไขมันต่ำโซเดียมต่ำนะคะ พวกนี้เขากล่าวอ้าง เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับบุคคลเฉพาะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรหรือเปล่าคะ
ครับจริงต้องขอเคลียร์คำว่ากล่าวอ้างนิดนึง
ค่ะ
นะครับจริงคำว่ากล่าวอ้างเนี่ยจริงเรามี2อย่าง
ยังไงบ้างคะ
นะฮะ คือกล่าวอ้างทางด้านสารอาหารเอง กับกล่าวอ้างในแง่ของประสิทธิผล
อ๋อกล่าวอ้างค่ะ
ก็คือ ที่ผลของสารอาหารนั้นที่มีต่อร่างกายนะฮะมันจะเป็น2อย่างเพราะฉะนั้นคำว่ากล่าวอ้างเนี่ยถ้าเกิดในแง่ทางโภชนาการหรือทางด้าน
ค่ะ
องค์ประกอบทางโภชนาการเนี่ยเราจะบอกว่ามีการเสริมวิตามิน
ฮะ อืม
ตัวนั้นตัวนี้มีการเสริมเกลือแร่ตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
มีไขมันต่ำ
ค่ะใช่
มีโซเดียมต่ำอะไรก็ว่าไปพวกนี้จะเป็นการกล่าวอ้างในแง่ของสารอาหาร
ค่ะ ฮะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีผลการวิเคราะห์ก็จบละ
อืม
เนอะไหมซึ่งอันนี้เนี่ย ทางกฎหมายก็กำหนดไว้ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดคุณจะกล่าวอ้าง ว่ามีวิตามิน A อยู่ค่ากอไก่
ฮะ
ไมโครกรัม
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่า100ไมโครกรัม
ฮะ
ถ้าเกิดจะกล่าวอ้างตรงนี้ปั๊บก็หมายความว่า วิเคราะห์ออกมาได้เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า80และไม่เกิน120สมมติอย่างนี้ใช่ไหมอันเป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นลักษณะอันนี้แล้วการเสริมก็จะบอกอีกว่าถ้าเกิดเป็นวิตามิน
ค่ะ อืมค่ะ
A นะมันเป็นวิตามินซึ่งละลายในน้ำมัน
อืม
ร่างกายขับออกยากถ้าเสริมไงก็ห้ามเกิน 150% ของความต้องการใน1วัน
ค่ะ
เป็นต้น วิตามิน B วิตามิน C มันเป็นวิตามินที่ละลายน้ำ
ค่ะ
ร่างกายขับได้ง่าย
ฮะ
ก็ห้ามเสริมให้เกิน 200% ของความต้องการร่างกายนี่เป็นต้น
อันนี้เป็นกฎหมายเลยใช่ไหมคะ
เป็นกฎหมายกำหนดนะฮะอันนี้เป็นทักษะที่ว่าเราดูตามกฎหมายแล้วก็มาเขียนบนฉลากว่าเราเสริมเท่าไหร่หรือว่า
ค่ะ ฮะ
โซเดียมลดไป 40%
ค่ะ
นะก็หมายว่าวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องเปรียบเทียบกับสูตรปกติ
คือสูตรธรรมดาที่วางขายทั่วไป
ใช่ใช่แล้วก็ดูว่ามันลดลงเป็นค่าเฉลี่ยก็ได้หรือยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งที่ตัวเองทำอยู่ก็ได้ถ้าตัวเองไม่ได้ทำเลยก็ต้องเอาค่าเฉลี่ยของหลายๆยี่ห้อมาสมมติว่าได้โซเดียมเป็น100 คนของคุณก็ต้องเหลือ60อะไรเป็นต้นอันนี้คือลักษณะกันแบบนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้คือการกล่าวอ้างในเชิงโภชนาการนะครับแล้วก็จะมีบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเสริมกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงของ RD ของความต้องการของร่างกายในหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะสามารถกล่าวอ้างได้ถ้าเสริมน้อยกว่านี้ก็กล่าวอ้างไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันต้องมี ขออนุญาตกับอย.ก่อนใช่ไหมคะ
ต้องขออนุญาตเนี่ยเพราะว่าการถ้าเรากล่าวอ้างปุ๊บเนี่ยอย.ต้องกำหนดอย่างน้อยต้องมีผลวิเคราะห์มาใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมมาแสดง
แล้วมาแสดงให้ตรวจสอบนะฮะแล้วก็ต้องมีหมายว่าตัวอย่างฉลากแล้วทีนี้ต้องตรวจละฉลากโภชนาการถูกต้องไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะก็มีกฎหมายคุมตรงนี้อีก
มีกฎหมายคุมอยู่อันนี้ก็คือมันกล่าวอ้างในเชิงของ
อืม
ตัวของสารอาหารหรือว่าตัวของสารที่ไม่ใช่สารอาหารก็ได้ที่เราเติมลงไปนะฮะอันนี้ก็ต้องมีกฎหมายบอกมาว่าต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่จะพูดได้นะครับอันนี้คือลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเรามองกล่าวอ้างอีกแบบหนึ่งคือกล่าวอ้างในแง่ของประสิทธิผล
ในลักษณะ ของร่างกายที่มีเกิดกับร่างกายค่ะ
ประโยชน์ที่เกิดในร่างกาย ถูกไหมประโยชน์ที่เกิดในร่างกายเนี่ยอันนี้ต้องมีการทดสอบ ซึ่งการทดสอบเนี่ยขึ้นกับภาครัฐ ว่าเขายอมรับขนาดไหน ระดับความน่าเชื่อถือก็จะต่างกันไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราบอกว่าการดูว่าการใช้ประโยชน์ในร่างกายใช่ไหมครับมันมีตั้งแต่ทำในหลอดทดลองอ่ะ ซึ่งราคาถูกที่สุด
อืม คือทำหลอดทดลองเหมือนกระเพาะ
ก็คือเอาอาหารซึ่งมีการเสริมลงไปปั๊บเติมน้ำย่อยเหมือนกับในช่องในปากเรามีน้ำย่อยซึ่งย่อยเหมือนกับน้ำลายใช่ไหมฮะ
มนุษย์ใช่ไหมฮะ ค่ะ ค่ะ
ย่อยเสร็จปั๊บเอาลงในกระเพาะต้องมีน้ำกรด
อืม
ออกมานอกกระเพาะต้องมีน้ำด่าง
ค่ะเขาก็ทำแบบลักษณะนี้เลยอ่ะ
สมมตินี้เสร็จปั๊บ ทำเหมือนกันหมดแล้วก็จะผ่าน เนื้อเยื่อ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสังเคราะห์เนี่ยนะเป็น membrane เนี่ยเป็นออกมาแล้วมันก็จะมีดูดซึมมาได้เท่าไหร่ออกมาข้างนอกแล้วก็ไปวิเคราะห์ดู
ค่ะ อืม
อันนี้เราเรียกว่าเป็นทำในหลอดทดลอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยราคาถูกสุด ความน่าเชื่อถือต่ำสุด
แล้วอันนี้เป็นที่ยอมรับไหมคะ อ๋อความน่าเชื่อถือต่ำสุดอ่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้บางครั้งรัฐบาลหรือภาครัฐเองก็ไม่ยอมรับตรงนี้นะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยบางทีในทางวิทยาศาสตร์เราก็อันนี้เป็นตัว
อืม มันเริ่มต้นหรือเปล่าคะ
screening เป็นตัวคัดเลือกนะฮะว่าเป็นยังไงพอออกมาอย่างนี้แล้วก็เราค่อยไปทำอย่างอื่นต่อที่แพงขึ้น
อ่าค่ะ ค่ะ
นะเอาอีกอย่างหนึ่งเอาให้มันดีขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง แทนที่จะใช้ไอ้ตัว membrane ที่เราหรือตัวเนื้อเยื่อที่มันเป็นของเทียม
ค่ะ
นะเราก็ลงมาใช้เป็นเราเรียก cell line
คืออะไรคะ
เอามาจากเซลล์จากกระเพาะจากผนังลำไส้คนมา
อืม
เราก็มาดูว่าเซลล์มันดูดไปได้ขนาดไหน
อืม
พอย่อยเสร็จถ้ามันดูดได้เยอะก็แสดงว่าน่าจะเป็นการใช้ประโยชน์ได้ดี อันนี้เป็นต้นก็เป็นเหมือน
อ๋อ อันนี้ก็คือมาศึกษาในหลอดทดลองเหมือนกัน
กันทดลองแต่เป็นแบบนี้เป็น
ค่ะ
cell line
ค่ะ
แล้วบางคนอาจจะไปทำในสัตว์ทดลอง
อ่า
ใช่ไหมดูว่ามันดูดซึมได้ไหมก็ต้องดูว่าสัตว์ทดลองชนิดนั้นเนี่ยมันมีอะไรคล้ายคนไหมในแง่ของการดูดซึมสารอาหารตัวนี้
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเป็นสัตว์ทดลองมันก็จะง่ายขึ้นที่จะดูว่าสมมติว่าอาจจะเอาสัตว์ตัวนี้ที่มันขาดอะไรมาเสร็จแล้วก็มาให้กินตัวนี้มันจะดีขึ้นไหม
ค่ะ อ๋อ
ก็ตามก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม สุดท้าย ทำในคน
ศึกษาในคนเลย